ครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของปู่07เนาะพี่น้องเนาะ ครับของปู่07งวดที่ผ่านมาปู่เพิ่นบ่ได้ส่งมาให้นะพี่น้องเด้อ ครับปู่เพิ่นติดธุระนะครับ เอามื้อนี้ปู่ส่งมาแล้วพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาติดตาม อีกเนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาปู่07นะพี่น้อง ครับเมื่อวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่16ธันวาคม67ลาวพัฒนาออก734601ครับเลขล่างก็ออก46เนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามเมืองเนาะพี่น้องเนาะกับลาวพัฒนาปู่07นะครับ เบิ่งนำกันพี่น้อง ครับลาวพัฒนาปู่07พี่น้อง ครับบนล่างวิ่งรูดพี่น้อง ครับ0กับ1 0กับ1เน้นที่1นะครับ03 04 05นะครับ13 14 15นะครับ23 24 25นะครับเก้าชุดเก้าหางคือเก้าพี่น้อง ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับปูเน้นที่1เนาะพี่น้องเนาะ ครับก็จะมี13นะครับ14 15ครับหลักศูนย์ได้พี่น้องเด้ออย่าลืม ครับ ครับ เอามักสอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ ครับโดยเฉพาะหลักศูนย์นำเด้อพี่น้องเด้อ03 04 05เนาะพี่น้องเนาะ เอามักสอบตัวใดเฮาก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ เอาคอยเข่าคอยแตกปังๆ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้สุกๆมันๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็จะให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อปูเพิ่นส่งมาให้นะครับ ครับลาวพัฒนา 18 ธันวาคม 67 ครับ0กับ 1 เน้นที่ 1 พี่น้อง ครับ 03 04 05 13 14 15 23 24 25นะพี่น้องเนาะ ครับปู 07 นะพี่น้อง ครับ เอาชัดเจนนะพี่น้องเนาะ เอาคอยเข้าคอยให้แตกปังๆนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปู 07 เนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าคอยแตกปังๆ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมได้พี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญได้พี่น้องเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะพี่น้องเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง ครับเอาไว้พ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม